ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านแม่นะคะ กำลังจะออกไปทำบุญกันเพราะวันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ แม่ ทำอะไรอะ หาไม่เจอไง ดึงดึง นี่ครับคุณแม่กำลังปิดบ้านอยู่ครับ เอาลืมอะไรอีกอะ
แอลกอฮอล์
อืมดู ดูชุดหญิงแม่ ปากแดง
แล้วรถอะไรไป
เอารถเก่งไง
เก่งนี่แน่นหรือ
มันจะแคบ แคบมันจะแน่นไหม
ตอนนี้ก็รอลูกสาวคนเล็กอยู่ครับ นู่นครับนู่นนู่น รออยู่ รออยู่
มาเอามา
นี่ครับครอบครัวโตอ้วนครับผม
อะไรโอ้ยผม
นี่
ทำไมไปทางนี้
เอาเร็ว
ไปทางนี้แล้ว
หวัดดีนู่นนู่นนู่นหวัดดีนี่ หวัดดีเลยครับหวัดดีครับ
ไปวัดไหนวัดที่ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยนะ
เออครับผม
ผมปักยูแมน
โอ้ย
ปักยูแมน
หยับคาย แม่ อะไร
ทำไมไม่
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะ วัดอะไรเขาเรียกอะไรนะวัดตะเคียนเหรอ
อืม ไม่ใส่แมสให้ลูก
วัดตะเคียนแม่งานครับนี่แม่งาน แม่งานไม่พูดอะไรเลยแม่งาน
อาจารย์วันนี้เสียเยอะ
ฮะ
วันนี้ต้องเสียเยอะ
แน่นอนอยู่แล้วเสียเยอะ นี่หลานๆ ไปตอนนี้เรากำลังจะเข้าหน้าวัดกัน ปึ๊บ นี่ <laughs> คนเลี้ยงเด็ก เลี้ยงหลานไปเด้อวันนี้ขอใช้เวลากับครอบครัวหน่อย
เอาพี่เพิร์ด
เด็กน้อยต้องใส่ก็ได้มั้ง
ใส่ไปเถอะ
มาใส่
ไปแม่
อะไรนะ เคยมาแล้ว อะไรคุณถามว่าเคยมาหรือยัง
กดเจลล้างมือก่อนนะต้อม เอ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำวัดตะเคียน เรามาหาของกินกันดีกว่า อุ้ยอินทผลัม
นี่ร้านปิดเยอะเลย
มันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ไง วันนี้เรามาวันศุกร์วันธรรมดา
น่ากินนะของ
เออ อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมีแมงเม่าด้วยมาเน้น
จริง
คนขายไปไหนอ่ะ อยากกินอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวร้านอร่อยแม่อยู่ตรงไหน ปิด แนนบอกปิด
ฮะ
ปิด
อ้าวว่าแล้ว กินอะไรล่ะตอนเนี้ย
แม่ค้าร้านนี้ไปไหน ได้แหละแม่
มะละกอ
เอาซื้อมะละกอเหรอ
กับ พริก
ตึบตึบตึบ อยากกินแมงเม่า
ไม่ค้าไปไหนนะ ได้ได้อะค่ะ เอาป่ะ
ไม่ได้กินนาน
บอกแล้ว
ร้านนู้นดีกว่า
ฮะบอกแล้ววันปิด
ไปสั่งข้าวกินร้านนู้นดีกว่ามั้ย
อันนี้ถ้วยละเท่าไหร่ถ้วยละสิบบาท
ร้าน
ข้างนอกเหรอข้าว
หนูเอาสองอะค่ะ แม่จกจ่ายตังค์ให้หน่อย
เท่าไหร่อ่ะ
ถ้วยละสิบ
มักเม่า
ไม่เคยกินเหรอ
อะไรนะ
แมงเม่า
เม่ามักเม่าบางคนเขาเรียกมักเม่านะ
แม่เรียกอะไร
แมงเม่า โอ้อ่ะสามใจยี่สิบบาทอ่ะพี่เกลือไหม
เอาค่ะ
แมงเม่า
ว้าว นี่ลือฟื้นวัยเด็ก ลือฟื้นวัยเด็กลือฟื้นวัยเด็ก ตาแล้ว ไหนใครได้อะไรโชว์กล้องหน่อย
ไปข้าว
เอ้ย ไหนมาเวลได้อะไร
ขอบคุณค่ะ
ไปได้ของเล่นกันคนละอัน ไปหาข้าวกินก่อนครับร้านก๋วยเตี๋ยวปิดเลยต้องเปลี่ยนร้านไปหาข้าวกิน
เป็นไงล่ะบอกแล้วไม่เชื่อ เออของน้องเพลงว่ะ
นี่ นั่งรอกินข้าว มีขนมด้วย
เอาลองชิมดิ
ชิมได้มั้ย เนี่ยอยากรู้ว่าไอ้เหลืองๆคืออะไรอ่ะ
ไหน ของกล้วยปะ
นี่เรามาดู เนี่ย
เหมือนกล้วย
เออเรื่องเหลืองขนมกล้วยเหรอ
กล้วยฟูนั่นแหละ กล้วยฟูแล้วก็มีกล้วย
เนื้อขนมกล้วย ชิมสิอร่อยไหม
ไม่แชะไม่มี
นี่
กล้วยเนี่ย
เป็นไงเชฟ อร่อยปะ
เหมือนเค้กกล้วยหอมอ่ะ
ไง อืม สูงใกล้ๆสิ ถ้าถ้ายัดปากไง
ดูเลย
<laughs> เขินอีก ไอ้ชิมนี่สิ
เอ้าอะไรมันทำไมลูกเปียก
อ้ายเดี๋ยว
เปรี้ยวอ่ะจ่ายค่ะ
เออได้ของเล่นไปเงียบปิ๊บกันเลยนี่ แต่ละคน
นั่งให้ดีนั่งให้ดีกินข้าว
โรงเรียนกินข้าวมั่งวะเนี่ย
กินหมดปะ
กินให้เยอะ
เดี๋ยวมากินจุ้งแล้ว
โอ้ยกินเผ็ด
อื
ไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บแต่อีกิ่งกินเองได้ด้วยต้องอ้อนไปอยู่บ้านนะกินเอง
ม เลย ดีแล้ว ตระกูลคนลาวอะไรเงี้ย
ข้าวเหนียวก็จำ
ตระกูลอิหร่านเออ
ก็เดี๋ยวก็จ้ำเลย
จำกับส้มตำนะมึง
อันนี้ไปทางญาติ
อืม อืม กินข้าวเยอะ
มาเวลจะกวยยาย
ๆอืม ตัวใหญ่ ย่ามันตามใจ โอ้นี่หลานเลยไม่ดุไม่ตีเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวปะ เร็วมานี่มากินจุ้งเร็ว
อ่ะเร็วกินโชว์กล้องหน่อยกินโชว์กล้องหน่อย เอ
ตันตากินจุ้งเร็วเลยตัน
ออือหื อเก่งว่ะ
ตากินจุ้งเร็วแล้ว
เก่งว่ะ
เอาไปเฉย
อ่ะ
เฉย เร็วมากินจุ้งเร็วจุ้งมาแล้ว เนี่ยไม่เอา
มาเร็ว
ตันมากินกุ้งตันกินกุ้งเร็วตัน
ใส่รองเท้าลงไปได้เลย อ๋อ เอาแม่ แม่อยู่ไหนอะ ไปไหนแล้วนะ
มาเวลมาเวล
มีอะไรอะ หยัง เห็นขี้ตากูเลย
สุมหัว อ่าโอสาธุเลย ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล น้องเวลเหรอคะ โอ้ ดูดิดูดิ
มามาดี
ไม่เป็นตี ตีใครจะให้ตีใครเนี่ย
มามาดี
ตีใครตียาย
มามาดี
อืม
มามาดี
อ๋อ
มามาดี
ไม่เตียก อีทางเม ยาตินางโหตุ
อิตาโห
สุขิตาโหนตุ
ยาตโย
ญาตโย
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และญาติของข้าพเจ้า
และญาติของข้าพเจ้า
เสร็จแล้วโยมจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ใครอีกก็เอ่ยชื่อไปนะพร้อมกับรินน้ำตามไปเรื่อยๆยะถาวาริวหาปุราปริปุเร
อุทิศให้ใครคะ
ให้พ่อบัวลอยค่ะ
บัวลอย
และคุณบุญส่งสุขแพทย์ค่ะ
ยาย ยายน้อยอุทิศให้ใครฮะ
ไอ้เนี้ย นายบัวลอยก็นายบุญส่ง
ไง นายบุญส่งคือใคร
ลูกชายนายบัวลอยสุขแพทย์
ตายนานหรือยัง
โอ้โห
<laughs> โอ้โหนี่คือยังไง
สิบกว่าปีแล้วนายบุญส่งอ่ะ
บุญส่งอ่ะชื่อเล่นว่าอะไรอ่ะ
นายอู
นายอูโอ้โห
สองชิ้นก็พอ กินไม่เยอะหรอก
เขาเรียกตลาดอะไรนะ
พระรามห้า
ฮะ
พระรามห้าปะ
เหรอ พระรามห้า
ที่มี
ปลา
มีแต่ตำบักหุ่ง
ฮะ แม่บอกเอาขนมจีนปะ
เอา ใจ
เนี่ย
เออ
มันกินอะไรกันเยอะแยะ
เนาะ
อ๋อเออ
เอาไหม
เอาก็หยิบไปเลือกไป อันนี้ด้วย
จ้า
อันนี้สี่สิบเอง
นู่นน่ะ บัตเตอร์ น่ะ
นะอันนี้เหรอ
เออ
เหมือนกันเนี่ยเหมือนกับอันนี้เลยมั้ง
อันนี้มันเล็กกว่า
เหมือนกันแหละเขียวเหมือนกันอีกค่ะ เอาอะไรอีกอะ
เอาผักขาวได้ไหม
ฮะ
เอาผักขาวไหม
ผักอะไรนะ
ผักขาว อยากไปผักขาวอ่ะ
ไม่กินได้เหรอ
เออเห็นเมียฝรั่งกิน
กินดิบๆอ่ะนะ
เออทำไมเอาผักอย่างนี้
เอาคนไฮโซเขากินกัน
อะไรอีกคะ
นี่ผักขม
นี่ไง
เออหยิบไปถุงก็ได้เออ
อะไรอีกไหม
พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
ไม่แครอท
แครอทน้อย
เออแครอทน้อย
มา
แค่นี้ก็หลายร้อยเลยเนี่ย
แม่น่ากินนะวะ
แม่กินไม่เป็นนะดิ
ไปผัด ผัดน้ำมันกินเป็น
แม่นะ
เออ อะไร มันตลอดเขายังกินอยู่เลยผักอะไร
อ๋อ
ผักโขด
กูกินดิบๆว่ะ
ก็กินดิบไง
เออ
กินน้ำพริกไงอร่อยอะเนี่ย อร่อย กรอบ
ปลาไข่
จริงๆมีจะคนลงมาตลาด
เนาะ มาตลาดนี้บ่อยเหมือนกันเนาะ
ทุกรอบอะ
เข้าข้างในไหม
ลงไหม
หมดแล้ว เข้าข้างในเหรอ
นี่นี่นี่ใช่ไหม
มีร้านเดียวเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยดอกไม้ มึงซื้อของขวัญมาเกิดให้แม่ยัง
ไม่รู้จะซื้ออะไร
อะไรก็ได้ ดอกมงดอกไม้ได้หมดแหละ ซื้อปะล่ะ
หายใจบอก
ขนาดนั้นเลย
ใส่ไม่ไปก็มั้ง ตกลงไงสั่งไลน์แมนแล้วปะ
เออ เดี๋ยวค่อยดูเอา
หืม
เดี๋ยวค่อยหาดูเอา
มันไม่มีอ่ะก่อนมีนะไม่มี
นี่ วันนี้เราจะทำอะไรกินคะแม่ครัว
ทำอะไรกุ้งแช่น้ำปลา
แม่ครัวตัวอ้วน กุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็ตำส้ม ผักหลากหลายบ้างเลยพี่น้อยนี่ดูดิ ยำยำยำ อืมเดี๋ยวกุ้งกุ้งกุ้ง
ให้ไปถ่ายขี้มัน
ถ่ายขี้อะไรวิธีไงวิธีการทำ
เอาขี้ออก ต้องหาแล้ว
เอ้ยส้มตำกุ้งสดสีมือน้องสาว อ้าว โชว์หน่อยสิน้องสาวกลัวไม่ได้แดกก็หกแต่ว่า เนี่ย แม่บอกว่า very good อร่อยมากอืม
มาซิมกันซิมกัน
ซิมซิมซิม อื
อืม
ม
กุ้งเด้งมากเลย
ว่านั่งกินกันเลยเนี่ยไม่ต้องออก <laughs> ไปไปไปถือไป
อืม กุ้งแซ่บมาก
จะถ่ายอีกสองวัน
เออเออช่างมันนะไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยไม่รู้
เดี๋ยวไปเก้าแปดห้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเก้าแปดห้าอีกแล้ว วันพุธอ่ะ
โอ้โหอันนนเยอะอันนี้ อะไรลูกอะไรอะไร
อะไร
อะไร
จะไปตีทำไม
ฮะ เอาอะไร
ได้ปะ ใส่ปิ้ง
เบสมันเยอะเยอะ
พอ พอกว่า Android ไหม พอกว่าเยอะเลย Android ทุ่ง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 เหมือนลำโพงวัดอะ
เออ
เออ
มีกุ้งใหญ่
ขายต่อไปเนี่ยห้าร้อย
โอ้ย แม่กุ้งใหญ่
เอาปิดสิ เอาใส่ไปเลย ใส่มันก็ปิดแล้ว
ผมไม่ค่อยชอบหูฟังแบบนี้
ทำไมอะ
ผมชอบแบบว่าที่มันแบบไม่มียาง
เอียบัส อันนี้เขาเรียกอินเดีย
ใครจะกินตอนนี้กินไง อ่ะแล้วมาทำไม
น่าแกให้กินไหม กินหรือเปล่า
ไม่เอาโทรศัพท์มาขาย
ไม่เอา
อ้าวเขาก็ให้มา ใช่ไหมอะไรอ่ะ
อะไรน้ำแข็งแห้ง
เอาเหรอ
นั่นไงมีดอยู่นั่นน่ะ
ไหน
นั่นเนี่ย
แสนนี้มี
โอ้สวยเท่าไหร่
ถูกกว่าพวก ร้านอื่น เอาโทรศัพท์ ให้กูถ่ายคลิปไว้เนี่ย
Happy birthday to you Happy birthday to you เปิดเสียงนั่นนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy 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 birthday เนาะ
เค้กสวยๆต้องเก็บไว้
หอม
ไปดูดิแม่แนนทำอะไร
เร็วๆก่อนที่หลานมึงจะมาจิ้ม เออปากเทียนให้ยายอยู่ ปากเลยปะเฮ้ย
ไปแก๊สเลย อย่าพึ่งใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปักก่อน
โอ้โห มันแข็งว่ะมิม หรือปากอันนี้แหละ
นะ
แบบไม่ลงอ่ะ โอ้โห สุดเออเดี๋ยว
อย่าพึ่งติ
อย่างว่านะไอติมมันแข็ง
ไม่
ไม่ลงวะ
ไม่ เอาไหมเอาไฟไหมเอาไฟไหม ไปแก๊สไปนี่
เอาปะ ท่านประธาน
จะตัดได้ปะเพื่อน แช่เย็นนานมันหนูไม่ได้ว่าออกมา
ใช่ ไป มึงก็ถือไปสิ มาเดี๋ยว Hello Happy birthday to you Happy birthday
อ้าวร้องเพลง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you.
เอาเร็ว
Happy birthday to you
เตรียมเป่าเค้กอ่าเตรียมเป่าเค้ก
oh. Happy birthday
Happy birthday to you.
อ้าวเอาเร็วมาเป่าช่วยยายเร็ว อ่า
ไป
เอาไป
อ่าปาก
Happy birthday to you Happy birthday
เอามีดมาตัดด้วย
โอ้ขอบคุณมากนะคะลูกๆ
วันนี้วันเกิดใครคะ
เออป่ะป่ะป่ะ
ดูดิวันนี้วันเกิดใคร
วันเกิดยายน้อย
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุห้าสิบเจ็ดแล้
อือหือโอ้
ว เออ
<laughs>
เออห้าเจ็ดแล้วอ่ะป้าป้า ป้าป้า
นี่มันจิ้มแล้ว
นี่ แข็งว่ะ
เค้กไอติมไงฮะ
เออ
แช่ช่องฟรีซมันก็อย่างนี้แหละ
โอ้โหกินอย่างนี้เลย
ป้า
ดูแล้วกินอย่างนี้เลย
ไม่หั่น
หั่นไม่ได้หรอก
ค่อยๆหั่นค่อยๆหั่น
อืออืออือไอ้พวกไอ้นี่หั่นยากมันต้องเป็นเลื่อย
นั่นเรื่อย
เป็นมีดเลื่อย
โอ้
ความรักเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับผม น่าแค่พยาน
ไม่ได้เอาออกจากช่องฟิตไงมันต้องเอาออกจากช่องฟิตไง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวจะ
เออ
มันก็เลยแข็ง
ให้ ให้ลุงให้ให้ลุงหั่นก่อน
การ
เออ
ให้ลุงหั่นก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ก็ มาครับ
อืม
นี่เองต้องจัดแล้วปะ
นะ
ได้มาเนาะ
อ้าวเลย
อร่อย
ของฝากค่ะ
ไม่เยอะหรอก ของขวัญมาเอา
เอาไป Happy birthday to you Happy birthday to you
อุ้ยขอบคุณนะลูกนะ ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองนะ อะไรวะเนี่ย
ชุดสวย
ตายแล้ว เฮ้ยถูกใจนะเนี่ย
ถูกใจทั้งวันนะวันเนี้ย
ใช่ถูกใจ
ลองเลย
อุ้ยปีที่ถูกใจมากเลยอ่ะ
ลองเลยลองเลย
ญี่ปุ่น
สวยไหม
สวยสวย
เออ
สวยสวย
แนนเลือกเองอะน่ะ
สวยสวยสวย
ไอติม
ใช้ช้อนดีกว่าไหมช้อนก็รู้สึกว่ามันจะไม่ถนัดได้